รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สนับสนุนโดย กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ PPTV HD ช่อง 36 ร่วมกับบริษัท ครีเอทีฟ กรุ๊ป สเตชั่น จำกัด เสนอ
My Little Bears เพื่อนหมีแสนสนุก ตอนแม่แก้วจ๋า น้องน้ำใสกลัวจัง ในวันที่ฝนตกฟ้าคะนองแบบนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับน้องน้ำใสพี่ใจกล้ากันบ้าง
เดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วนะ ไม่ต้องร้องนะลูกนะ น้ำใสอย่าร้องไห้ พี่ใจกล้าอยู่ตรงนี้แล้ว ทำไมฟ้าต้องร้องเสียงดังด้วย น้ำใสไม่ชอบ น้ำใสกลัวใช่ไหมล่ะลูก น้ำใสกลัวค่ะแม่ พี่ใจกล้าก็กลัวเหมือนกัน แต่พี่ใจกล้าต้องเข้มแข็งทำใจให้สงบไม่เอาแต่ร้องไห้ น้ำใสก็ต้องเข้มแข็งเหมือนกันนะ เก่งมากครับ พี่ใจกล้า มา เรามากอดกันจะได้อุ่นใจนะน้ำใส มา เจ้าแต้มด้วย มานั่งใกล้ๆกันนะ แม่คะ พี่ใจกล้าคะ กอดกันแล้วอุ่นใจ น้ำใสกลัวน้อยลงแล้วค่ะ แม่คะ ไฟดับค่ะ งั้นใจกล้าขอไปจุดเทียนให้ก่อนแล้วกันนะครับแม่ ขอบคุณมากนะครับ ใจกล้า อ๋อ แสงจากเทียนสว่างขึ้นมานิดนึงแล้ว เย้ ไฟมาแล้ว เย้ ไฟมาแล้ว เย้ ไฟมาแล้ว
เย้ ไฟมาแล้ว ฮ่า
เฮ้ย น้ำใสกลัวหมาค่ะ ไปเจ้าหมา เฮ้ย เจ้าหมาน้อย เอ้า กินซะ อ่ะเจ้าแต้มมากินฝั่งนี้ ไม่ต้องแย่งกัน พี่ใจกล้าก็กลัวเหมือนกัน แต่พี่ใจกล้าต้องเข้มแข็ง ทำใจให้สงบ ไม่เอาแต่ร้องไห้ น้ำใสก็ต้องเข้มแข็งเหมือนกันนะ ฮึบ เจ้าหมา มาเป็นเพื่อนกันนะ นี่อาหารของเจ้าหมาน้อยไง ลองชิมดูนะอะ นี่จ้า น้ำใสไม่กลัวเจ้าหมาตัวนี้แล้วเหรอจ๊ะ กลัวค่ะ แต่น้ำใสนึกถึงคำที่พี่ใจกล้าบอกว่า พี่ใจกล้าก็กลัว แต่เราต้องเข้มแข็งทำใจให้สงบ ก็เลยรู้สึกหายกลัวขึ้นมาหน่อยนึงค่ะแม่ แต่ที่น้ำใสยื่นอาหารให้เจ้าหมาตัวนี้น่ะ เรียกว่ากล้าหาญมากเลยนะเนี่ย จริงเหรอคะ ใช่จ้ะ ไม่กลัวแถมยังกล้าหาญขึ้นมากด้วย แม่ภูมิใจในลูกๆของแม่ทั้งสองคนจริงๆจ้ะ เจ้าจ๊อกเฮ้ยหนีออกมาอีกแล้วนะ สวัสดีค่ะคุณป้า พี่ใจกล้า น้ำใสเฮ้ยนี่เจ้าด็อก หมาของยายกุ๊กไก่เองค่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะเจ้าด็อก เจ้าด็อกเป็นเพื่อนกับเจ้าแต้มด้วยแล้ว <laughs> น้ำใสคิดว่าบางทีความกลัวก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะคะ หากเรารู้จักใจเย็น มีสติควบคุมอารมณ์ให้ได้ ความกลัวก็จะหายไปได้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ เพื่อนๆกลัวอะไรกันบ้าง แล้วเราจะชนะความกลัวนั้นได้ยังไงครับ น้ำใสเคยกลัวฟ้าร้องค่ะ แต่หายกลัวได้เพราะว่า น้ำใสมีสติใจเย็น และหัดควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ค่ะ
ข้อคิดจากเพื่อนหมี การที่เด็กๆได้เรียนรู้การสื่อสารอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงอารมณ์กลัว จะช่วยให้เด็กๆเข้าใจอารมณ์ของตนเอง และฝึกที่จะจัดการกับอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมนะครับ และอย่าลืมติดตามชม My Little Bear เพื่อนหมีแสนสนุกทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 5 นาทีทาง PPTV HD ช่อง 36 นะครับ